สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาอเมซอนเขาใหญ่นะคะหันไปตรงนู้นนะคะ ก็จะมีภูเขาใหญ่มาก คือเราไม่ได้มาซื้ออเมซอนเรามาฉี่ค่ะ เราจะเดินไปห้องน้ำอเมซอนนะคะ เชิญช่างภาพสามารถถ่ายร้านอเมซอนได้เลยค่ะ ไปค่ะ เดี๋ยวไปเที่ยวไปเยี่ยวกันค่ะไปเยี่ยว ขึ้นมาแล้วนะคะที่ร้านอเมซอนที่เขาใหญ่นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นข้างในนี่ก็จะเป็นห้องแอร์ไม่มีสำนักงานด้วยทุกคนถ่ายไหม นักกล้องนักกล้อง นู่นสำนักงานสำนักงานด้วยนะแล้วก็ตรงนี้ก็มีปลา แต่เราไม่สามารถลงไปเล่นได้นะคะ เดี๋ยวปลาจะงับคอเอา อ่าแล้วก็จะมีวิวนู่นนะคะ ตรงนู้นก็จะเป็นกระเช้าเล้าไก่นะคะ ตรงนู้นก็สามารถเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรนะไอ้ที่มันที่มันเอาไอ้ซุ่มจับอย่างเงี้ยแล้วก็เอาเอามือล้วงจับปลานะคะตรงนู้นค่ะใหญ่มากเลยค่ะ ไม่รู้ว่าเป็นของใครนะคะอาจจะเป็นของดักอะไรก็ได้ ตัวใหญ่ๆไม่รู้ว่ามันมันเขาน่าจะเรียกว่าที่จับปลาเนาะเพราะว่าเราก็ไม่ค่อยไม่ค่อยเคยเห็นเราแต่เราก็เราว่ามันลักษณะมันก็คล้ายๆกัน อันนี้ก็เป็นต้นไม้ใหญ่นะคะ ใครไม่เคยเห็นต้นไม้ใหญ่นั่นค่ะคือต้นไม้ใหญ่
พนมมือไหว้
สวัสดีค่ะ ต้นไม้ใหญ่ นี่ก็คือเขาใหญ่นะคะแหล่งนี้ก็อืมก็จะมีเจ้าป่าเจ้าเขาแล้วอีกสักพักนึงก็จะเป็นเอ่อศาลเจ้าพ่อเสือนะคะ ก็จะมีแถวนี้ก็จะมีศาลเจ้าพ่อเสือก่อนที่เราจะขึ้นไป
ไม่ใช่
เอาเหรอยังยังไม่ถึงเหรอ ไม่ใช่เขาแนะนำเนี่ยฉันฉันแนะนำศาลเจ้าพ่อเสือที่ที่เรา
ไม่ใช่
<laughs> ศาลเอียงก่อน
เจ้าพ่อเขาใหญ่
เจ้าพ่อเขาใหญ่ ไม่ใช่เจ้าพ่อเสือใช่ไหม นี่เหรอมาดูมาดูสวยมาก ฮะเปลี่ยนเสื้อยัง ลงจากรถมาแล้ว แล้วตอนนี้เราก็จะไปไหว้ศาลเจ้าพ่อเขาใหญ่อันดับแรกนะคะ ก่อนที่จะเข้าไปในป่า ไปค่ะ นู่นค่ะ เราเราเข้ามาทางนี้เราก็จะเห็น ตรงนู้นจะเป็นสูงๆนะคะ เป็นศาลเจ้าพ่อเขา นี่นะคะ ก็จะมีผู้คนมากมายเลยนะคะ ก็จะมาเคารพกราบไหว้ท่านก่อนที่จะเข้าไปเที่ยวที่เขาใหญ่นะคะ เพื่อความปลอดภัยแล้วก็เป็นสิริมงคลแก่ตนเองนะคะ เราก็มาจอดพักกินข้าวที่เขาใหญ่เมื่อกี้แล้วก็มาเจอน้องกวางนะคะ น้องกวางหลงแม่นะคะ น้องกวางกำลังกินหญ้าอยู่ <laughs> น้องเก้ง
เก้ง
<laughs> น้องเก้งนะคะ นี่น่ารักไหม น่ารักไหม
น้องอายุเท่าไหร่
น้องอายุสิบขวบ น้องเรียนอยู่ปปอะไรนะปน้องเรียนอยู่ปสี่ ไม่ใช่ปสิบขวบ น่ารักไหม <laughs> โอ้ถึงแล้วค่ะภูเขาผาตอมใจ มองลงไปก็หมอกเพียบเลยดูดิ
ทะเลหมอก
เนี่ย เหมือนลอยได้นะคะ อันนี้ก็คือแนะนำสัตว์ที่อยู่ในป่าแห่งนี้นะคะ ทุกคนก็จะมีหลายเมนู <laughs> มีหลายชนิดเลย ดูค่ะมองลงไปเสียวมากเลยขาสั่นเลยดูดิ เนี่ยขาสั่นเลยเธอ นี่ขาสั่นเลย สูงมาก ท้องฟ้าก็แจ่มใสนะคะ ตรงนี้ก็บรรยากาศประมาณ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ องศา
ยี่สิบสององศาจ้ะ
ยี่สิบสอง องศา ใช่ ตรงนู้นก็จะเป็นบันไดขึ้นไปชมสูงกว่าตรงนี้อีกนะคะ ตรงนู้นจะสวยมากเธอลองขึ้นไปสิ เดี๋ยวฉันจะของกองไป นู่น สวยไหม สวยไหมช่างภาพ ซูมสิซูม ซูมไปตรงเต็นท์
<laughs> ซูมซูมแล้วค่ะ
ซูม ไม่ใช่ซูมหน้าฉันนะ ไม่ใช่ซูมเต็นท์ นี่ไงเนี่ยเนี่ยเนี่ยแกแกดู สวยปะ มันเป็นแบบว่า มันเป็นว่า เป็นแบบ เป็นที่พักฮีนใจอะไรประมาณเนี้ย อยากเป็นที่พักฮีนใจ อยากเป็นที่พักฮีนใจ ไงเนี่ย ตีนแมวบอล อันนี้ก็คือรอยตีนแมวนะคะ รอยตีนแมวในประวัติศาสตร์ อันนู้นก็เป็นอะไรอ่ะ เหมือนมันมันเหมือนน้ำในเขื่อนเลยเนาะ ใช่ไหมนี่ลำตะคองมาเรามาถ่ายกับป้าลำตะคองดีกว่า นี่ ว่าเธอเธอตรงนี้มันเป็นสะพานมานะ เป็นไงสะพานมันโยกด้วย เนี่ยสะพานมันเด้งอย่างเงี้ยอยากให้โยกสิ ตัวสีเขียวจะหลุดลงไป ตรงนั้นก็จะมีเสียงคลื่นน้ำไหลนะแก เสียงน้ำไหลแบบ ชื่อชื่ออะไรประมาณเนี้ยนั่นก็จะเป็น อันนั้นก็จะเป็นสาวงามนั่งนั่งถ่ายน้ำนั่งถ่ายปลาโลมาในน้ำอยู่ หนาวมาก หนาวมากทุกคน นี่มากางเต็นท์นะ <laughs> กางเต็นท์ที่เขาใหญ่ อันนี้ไม่รู้ว่าฝนเพิ่งตกไปแน่ๆเลย เนี่ยน้ำเปียก ฝนตก ตรงนู้นก็จะเป็นร้านค้าตรงจุดพักกินข้าวนะคะ ทุกคน มา นี่ก็จะเป็นเต็นท์เราสามารถกางเต็นท์นอน สวยมาก บรรยากาศสวยมาก นู่นก็เป็นท้องฟ้าอ่อนๆท้องฟ้าอ่อนๆ
ครบถ้ำจ้า
ใช่ พบค่ำ นี่ สวย เลิศ อืม สวยงามมาก บรรยากาศดีมากนะทุกคนประมาณ ยี่สิบ ยี่สิบสอง องศา แนะนำให้มาเที่ยวได้เขาใหญ่อุทยานค่ะ